ครับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเราใช้คำว่าหลุมระเบิดนะครับหลุมระเบิดคือยังไงหลุมระเบิดเนี่ยคือเราจะเอานี้ฝังลงไปในดินนะครับอันนี้คือสำหรับสำสำหรับเราใช้ เศษอาหารนะครับให้ให้เขาออก ให้ให้ให้เขาระบาย
เป็นถังขยะธรรมดา
ออกไปข้างข้างๆเป็นถังถังขยะนี่แหละนะครับ
แล้วก็เจาะก้นใช่ไหมครับ
เออเจาะเจาะก้นด้วยนะครับ ปกติแล้วเราต้องฝังลงลงเต็มนี้อันนี้ผมถอดออกนะครับถอดออก สองสาม วันแล้วนะครับแล้วเราก็จะปิดนะครับนี่เราเรายังไม่ได้ปิด อ่ามามาดูกองมามาดูหลุมอีกด้านนี้ อ่าเห็นนะครับสวยงามนะครับ อ่าลูกตั้งแต่คอนี้ตั้งแต่ข้างล่างนี้ขึ้นมานะครับมันหักเราก็เลยไม่ค้ำไว้นะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยอร่อยนะครับเราก็เลย
อ่าเรียกมะละกอพันธุ์อะไรครับ
ไม่รู้เลยมันออกสีเหลืองเหลืองทั้งต้นเลยเหลืองทั้งอันนี้เลยนะครับ อันนี้คือ เอ่อเราปลูก ใกล้กันมากนะครับเราไม่ห่วงนะครับไม่ห่วงไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเขาจะเบียด หรือเขาจะแย่งอาหารกันเพราะว่าอาหารนะครับเราฝังไว้ข้างล่างแล้ว อันนี้ก็ก็จะเป็นเป็นหลุมระเบิดเหมือนกันข้างล่างนี้นะครับข้างล่างนี้พอดีเราไม่ได้เอาเสียมมาข้างล่างนี้นะครับ เราทำปุ๋ยหมักไว้แล้วนะครับ ถ้ารากอันนี้มันลงมานะครับมันจะมากินตรงนี้มันจะอุดมสมบูรณ์มากเลยและก็เราจะเราจะถมขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นกองดินเห็นไหมครับกล้องแพลนไปนั่นกองดินเราเอามาไว้แล้วนะครับอ่ะอ่านกองดินนะครับ กองดินซึ่งเราจะถม เราจะถมแล้วก็จะเอา เอาปุ๋ยหมักซึ่งเราทำไว้แล้วมาใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะถมถมขึ้นมาจะให้ให้ได้ประมาณนี้นะครับเราก็จะหยุดถมนะครับ อันนี้มัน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 จะทำให้สวยงามไม่ต้องห่วงว่า ว่าเขาจะขาดอาหารนะครับ อันนี้ไม่นานเราก็จะ ได้ได้กินผลแล้วเราก็จะตัดทิ้งนะครับพอตัดทิ้งแล้วก็จะเป็นอาหารของตัวนี้นะครับเป็นอาหารของตัวนี้ซึ่งซึ่งตัวนี้เราก็จะเอาปุ๋ยหมักมาใส่ให้เขาอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์เพื่ออะไรเพื่อตัวนี้นะครับถ้าตัวนี้สมบูรณ์ตัวนี้ก็จะ สมบูรณ์ไปด้วยนะครับเห็นไหมด้านหลังดูสวยงามนะครับการทำ เกษตรแบบอินทรีย์อันนี้เป็นเป็นฝรั่งหงจ้วนสือครับอันนี้คือหงจ้วนสือมีอยู่ต้นเดียวครับมีต้นเดียวจะแปลกกว่าเพื่อน นอกนั้นเป็นหงเปาสือหมดเลย มีหงหงจ้วนสือมีต้นเดียวนะครับ อันนี้เขาแถมครับไปซื้อแล้วเขาแถมเอาหงจ้วนสือไปด้วยก็มีต้นเดียวซึ่งเราจะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ